หน้าล่าสุดนะครับกับเหตุการณ์ปะทะกันที่คุณอิสรีบอกไว้ว่ารุนแรงที่สุดในรอบกว่า 2 ปีที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมารายงานให้รับทราบต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละครับมาดูกันที่เหตุการณ์ในประเทศกันบ้างครับอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของซูเปอร์บอร์ดนะก็คือการเข้าไปบริหารจัดการบรรดารัฐวิสาหกิจต่างๆล่าสุดนี้เขามีการเข้าไปตรวจสอบนะครับจะมีการตัดสิทธิประโยชน์ที่เขาบอกว่าเป็นสิทธิประโยชน์พิเศษนะครับที่บรรดารัฐวิสาหกิจนั้นให้กับบรรดาพนักงานต่างๆในองค์กรนะครับล่าสุดนี้มีบรรดารัฐวิสาหกิจที่มีการส่งข้อมูลมาให้กับทางคสช.นะครับพิจารณาแล้วประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
46 แห่งด้วยกันนะครับซึ่งทางคุณกุลิศสมบัติสิริผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าสคร.นะครับในฐานะเลขานุการคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจหรือว่าซุปเปอร์บอร์ดนะครับออกมาระบุถึงความคืบหน้ากรณีตัดสิทธิประโยชน์พิเศษของคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.นะครับก็ระบุครับว่าตอนนี้มีรัฐวิสาหกิจส่งข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์พิเศษของคณะกรรมการเนี่ยมาให้สคร.แล้วนะครับ46 แห่งครับยังขาดอีก10แห่งซึ่งก็กำลังเร่งให้ข้อมูลมาให้ครบนะครับเพื่อสคร.จะสรุปแล้วก็เสนอต่อกระทรวงการคลังและเสนอต่อคสช.ต่อไปนะครับทั้งนี้ครับการตัดสิทธิประโยชน์นะครับก็เน้นในเรื่องของค่าตอบแทนพิเศษนะครับนอกเหนือจากค่าตอบแทนปกติซึ่งหากเป็นรัฐวิสาหกิจที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็สามารถที่จะใช้คำสั่งคสช.ได้ทันทีนะครับแต่ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีการจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นหรือว่าในตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องเสนอไปยังบอร์ดของรัฐวิสาหกิจเนี่ยให้ดำเนินการก่อนนะครับเหมือนกรณีของการบินไทยที่ตอนนั้นมีในเรื่องของการปรับลดในเรื่องของตั๋วต่างๆนะครับการลดการบินต่างๆของบรรดาบอร์ดของรัฐวิสาหกิจนะครับก็ต้องมีการพิจารณาจากทางบอร์ดก่อนแล้วก็ค่อยส่งให้คสช.พิจารณาต่อไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการปรับโบนัสพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับที่บางแห่งในปัจจุบันเขาบอกว่าบางแห่งมีการจ่ายสูงถึง 11 เดือนนะครับตอนนี้ก็เตรียมนัดประชุมกับข้าราชการที่เกี่ยวข้องก็ถือว่าเป็นอำนาจที่สคร.สามารถพิจารณาได้ทันทีนะครับเบื้องต้นอาจจะพิจารณาว่าเกณฑ์และกระบวนการจ่ายโบนัสในปัจจุบันนั้นเหมาะสมหรือไม่ควรจะมีการปรับตัวชี้วัดหรือว่าปรับเกณฑ์ใหม่ด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าเกณฑ์เดิมนั้นก็ถือว่าใช้มาค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วนะครับท่านี้เองล่าสุดนี้เขามีรายงานออกมาด้วยคุณอิสรีครับบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
มีการแจ้งนะครับว่าการตัดสิทธิประโยชน์ของบอร์ดในเบื้องต้นนั้นนะครับคสช.เนี่ยต้องการให้ตัดสิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวกับค่าอภินันทนาการออกให้หมดคุณอิสรีฮะแล้วถ้าเราไปดูกันในปัจจุบันบางแห่งเขามีค่าตีกอล์ฟให้ด้วยนะ
ค่ะ โอ้โหอภินันทนาการที่มีเนี่ย
ใช่ฮะ
ตีกอล์ฟด้วย
ค่าตีกอล์ฟ อันนี้ก็คือว่าอันนี้บางคนนี่อาจจะไม่ทราบมาก่อนมีค่าตีกอล์ฟค่าเลี้ยงรับรองนะค่าใช้จ่ายเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะมีอะไรอีกคะ ค่ะ โอ้โห
เขาบอกว่าบางแห่งถึงก็มีการทำบัตรเดบิตบัตรเครดิตให้กรรมการถือ
บัตรเครดิต
ใช่ฮะ
มีวงเงินให้ด้วย
รูดปืนที่เขาบอกวงเงินนี่ใส่ไปทุกเดือนเนี่ยเดือนละประมาณสัก
โอ้โห
100,000 บาทนะครับบางแห่งให้วงเงินบัตรเครดิตถึงเดือนละ
ค่ะ
300,000 บาทฮะ
300,000 บาท
300,000 โอ้โห
โอ้โหนี่เป็นบอร์ดของรัฐวิสาหกิจนะคะนอกจากว่าได้ค่าตีกอล์ฟค่าเลี้ยงรับรองค่าใช้จ่ายค่าบินแล้วมีวงเงินบัตรเครดิตให้ด้วยโอ้โห
ใช่ฮะ มีวงเงินให้ 100,000 300,000อย่างนี้
ค่ะโอ้รัฐบาลแห่งนี้จัดไปอีกนะคะโบนัส11
เออ
เดือนนี้นะคะก็เรียกว่าน่าจะเป็นงบประมาณมหาศาลเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็อาจจะต้องมาเป็นสิ่งที่คำถามแล้วนะคะคือโอ้โหให้มากมายขนาดนี้นี่กระทบกับฐานะการเงินเกี่ยวกับฐานะทางบริษัทหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางแห่งคือถ้ามีกำไรไม่เท่าไหร่แต่ถ้าขาดทุนเนี่ยยังมี11
ใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ฮะ
เดือนยังมีอภินันทนาการต่างๆนี่ก็เรียกว่าน่าคิดเหมือนกันนะ
อันนี้ก็คุ้นๆนะบริษัทอะไร
หลากหลายบริษัทนะคะซึ่งนี่ก็จะรื้อกันละปรับโครงสร้างกันครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ